กำลังกลับละ
กำลังกลับลำ นี่มือมือขอโทษนะนี่ไม่ได้แบบอารมณ์นี่มือต้องจอยเออต้องอยู่กับจอยเหมือนเคยขับรถออโต้ไหม
ไม่เคยขับไม่เป็น
อ้าวขับไม่เป็น ขับรถออโต้มันไปเองแต่เราไม่ได้ปล่อยพวงมาลัยใช่ไหมเออต้องถือไว้ด้วยโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคเอ้ยเราจะจะชนนะจะชนละดันดันลูก
ดันทำไม
เอาดันดิเหมือนกับอีแตนอยู่ข้างหลังมันสามารถสไลด์ได้เลยโอเคไหมคะว้าอีแตนมันมาจอดอยู่อ่ะมือต้องไวดิลูกอือหือเนี่ยเฮียมือไว
จริงๆมึงถ่ายรูปไว้เนี่ยเอาไว้มึงหาเลยนะเออเป็นคอนเทนต์ได้เออ
อ่าฮะเอ อ มึงดูไว้ใช่ไหมลูกอ่าฮะปึ๊บเอาคราวนี้มาดูมาดู เราไปสองรอบแล้วใช่ไหมคราวนี้ปลายงานเนี่ยมันไม่ถึงทำไงสับสับโหมดลูกต๊อกแต๊กกับยุดใช่ไหมเอ้าอีหนูนี่เก็บปลายงานให้ลูกค้าก่อนก็ได้เอ้าสเปรย์ปลดสเปรย์สเปรย์น้ำอยู่ไหน ปั๊มน้ำเนาะเก็บอีป้ารออยู่ปลายแปลงเดี๋ยวมันบอกว่าทำไมปลายแปลงไม่ถึงเนี่ยเก็บเก็บผ่านหัวอีป้าไปเลยโอเคไหมลูกเก็บก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขแผนที่ตอนหลังได้ตอนนี้เก็บก่อนงานที่ไม่ถึงอ้าวเก็บเสร็จปิดปั๊มน้ำลูกหรือเปิดออโต้ต่ออีกทีหนึ่งค่ะ
ดันไปใกล้
ไม่ต้องใกล้ๆครับกดได้เลยโอเคโอเคไหมคะ อีกทีหนึ่งค่ะอีกทีหนึ่งค่ะโอเค กดสองทีเพราะอีกทีหนึ่งคือปิดอีกทีหนึ่งคือเปิดใช่ไหมลูกโตไวๆมาใกล้ๆอย่าหนีไปไหนเนี่ยหนีครูอย่ากลัวครูดิก็ไม่เป็น อือหือ
โอ้กูไม่รู้วิชา
อืมอย่าดื้อดิมาสอน ครับ
ง่ายไหมพี่เปิ้ลถ้าแบบเนี้ย
เนี่ยผมสอนอย่างนี้ทุกคน
ไม่ถ้าแบบเนี้ยมันจะ
อย่างนี้ง่ายใช่ไหมตอนนี้มันอยู่ในห้องแอร์เย็นๆยังไม่เครียดพอไปถึงหน้างานจริงๆลูกค้าก็จะได้เป็นใช่ไหมลูกเขิมอย่าเขิมนี่ดูหน้าจอดิอือหือ
เออใช่ใช่
ดูรีโมทแล้วก็ได้
ครับผมมีครอบครัวแล้วไม่ได้คิดใดหรอก อืมพอได้เบ๊